ชั่วโมงสุดท้ายกับ 89 ชิล FM กับ DJ กิ๋วนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมกันแล้วเนอะ น้องๆม.6 หลายๆคนก็เริ่มจะขวนขวายไปกับการสอบเพื่อเข้ามหาลัย แต่ทุกการเริ่มต้นก็ต้องมีการจากลาค่ะ มีสายหลังไมค์โทรเข้ามาบอกว่าเขาอยากจะขอเพลงให้เพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนที่เขาผูกพัน แล้วก็คงอาจไม่ได้เจอกันอีก ไม่รู้เพลงนี้คือเพลงความในใจแอบบอกรักใครหรือเปล่า เพลงนี้เป็นเพลงเก่าอัลบั้มชุดแรกของ AB Normal ไปฟังกันเลยค่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่
เฮียอะไรเนี่ยโหเฮียเจมส์เล่นเฮียอะไรเนี่ย
โอ้กูเรียกมึงตั้งนานแล้วมึงไม่ตื่นสักที
ก็กูฟังเพลงอยู่ไอ้สัส
โอ้โหกูถามว่ามึงจะกลับบ้านไหมเนี่ย
กลับไปดิปะ
โหจริงไป กลับบอลเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันเย็นนี้
เออได้ได้ ไป
เบรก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 โอ้โหมาเลยมึงสองคนอะมาเลยเนี่ยเฮ้ยสั่งเลยเพื่อนเอาอะไรวะ
จะดันกูทำไมวะ มึงเลือกเลยอ่ะ
กูขอเอาผมเอาปังเนยนมครับ
เอาน้ำอะไร
น้ำ น้ำอะไรดีวะ
แดงโซดานะ
กูเอานมเย็นนะ
นมเย็นของผมเอาโกโก้เย็นแล้วกันฮะ เป็นไงวะ
เออแค่นี้ก็พอแล้วแหละ แล้วเดี๋ยวให้สั่งมาเพิ่ม
เดี๋ยวไปไหนต่อเดี๋ยววะเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ คืนนี้กูให้พวกมึงนำเลย
ดูบอลปะ
เอา ไปดิ
บ้านใครอ่ะบ้านมึง
เฮ้ยบ้านกูเสียงดังไม่ได้ดิ
เอ้า
บ้านมึงแล้วกัน
แล้ว เออบ้านมึงอะ
เชี่ยบ้านกูเสียงดังไม่ได้มึงจำไม่ได้เหรอวะ
งั้นก็
บ้านมึง
บ้านมึงครับ
ชัวร์ชัวร์
แมนยูแข่งเสร็จยังวะ
โอ้เสร็จแล้วโอ้โห
เสร็จแล้วเป็นไง
โดนไป2 เม็ด
2 เม็ดเลยเหรอเฮ้ยเอ้ยตังกูสัตว์เอ้ย
เครียดเลย
ตามเดิมหมดตูด
เป๊ะเฮียพรุ่งนี้มาม่าครับไอสัตว์แม่ง
จนว่ะ โอ้
เฮ้ยกูจะไปเอาตังค์ไหนแดกข้าวเนี้ย
โห
อ้าวเฮ้ย มากับใครอะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว
รู้ตัวบ้างไหม
อ๋อมาพี่อ่ะ
อ๋อซื้อของเหรอ
ใช่ใช่
นั่งด้วยกันเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เรารอ
กินพวกนี้ได้อยู่ไม่ตัวอ้วน
แหมกินกันหลายคนนะ
อ๋อโอเคโอเค
ไว้เจอกันโอเคบ๊ายบาย
เฮ้ย ใครวะมึงชวนเขามานั่งโต๊ะนี้ก็ได้ด้วย
เพื่อนกู
โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละคนนั้นแหละเออ
เอ้ย แล้วน้องติ๋มมึงอะ
โอ้โหติ๋มเติมเลยวะไม่มีโถ
ไม่มีอะไร กูยังเห็นมึงกับน้องเขาอยู่เลย
โอ้คนละคนแล้วมั้งไม่ใช่หรอก
เอ้ย
เฮ้ยว่าแต่เขาชื่ออะไรวะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลมึง
ฮัลโหล
มึงทำอะไรอยู่วะ
กูอ่านหนังสืออยู่อ่ะ
คือแบบกูคุยด้วยได้ปะ
ได้ได้ได้มีอะไรเปล่า
คือมึงจำคนที่เราเจอเมื่อคืนได้ปะวะ
เพื่อนกูใช่ปะ
เออ นั่นแหละ คือแบบ เชื่อคือกูแบบ กูจะพูดยังไงดีเนี่ย คือกูแบบ กูว่ากู
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
กูว่ากูชอบน้องเขาว่ะ
กูว่าแล้วแต่ว่าตอนนั้นกูเห็นมึงนิ่งๆนะเว้ยไม่ค่อยได้สนใจ
เออแต่แบบ มึงก็รู้กูเป็นยังไงปะวะสันดานกูอะเวลากูอยู่กับเพื่อนอะกูแบบหนึ่งเวลากูเจอสาวกูแบบหนึ่งแต่มึงเชื่อไหมตอนกูเจอน้องเขานะพอกูกลับมากูคิดถึงน้องเขากูอาบน้ำกูคิดถึงน้องเขาตอนกูนอนกูคิดถึงน้องเขาขนาดตอนกูขี้นะเว้ย
เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม
กูยังคิดถึงน้องเขาเลย เขินมาจากสวรรค์หรือเปล่าเนี่ย
แล้วมึงให้กูช่วยอะไรอ่ะ
เอางี้ได้ป่าวะมึง มึงสอนกูเล่นกีตาร์ได้ป่ะกูอยากเล่นกีตาร์จีบสาวอ่ะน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 ะ
กีตาร์เหรอ
เออเออ
ได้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 
เอ้ยเชี่ยโคตรเจ๋งอ่ะเดี๋ยวกูเลี้ยงข้าวมึงตอบแทนเลย
เออได้
เอ้ยโอเคขอบใจมากนะเว้ยกูจะไปเล่นกีตาร์ให้น้องเขาฟังโอ้ยกูร้องเพลงอะไรดีวะ
เพลงแล้วแต่มึงเลยอันเนี้ย
เดี๋ยวกูจะเลือกเอาเพลงที่ดีที่สุดให้น้องเขาฟังเลย <laughs> น่ารัก
ได้ได้
เดี๋ยวไว้เจอกันนะมึง
เคเครับรอง
เออ
สุดฝีมือ
โอเคบาย
เคเค
เจอแล้
โอ้โห
ว
มาแล
เจอ้ แล้วหนังสือเพลงใหม่ครับพี่อิง
ว แหม อืม
โอ้ยกีตาร์อยากเล่นบ้างอะฮะ
พร้อมยัง อ้าว
สอนหน่อยสอนหน่อย
แล้ว ได้ไม่มีปัญหาเรื่องพวกเนี้ย
เออ
แล้วไหนไหนเพลงที่มึงอะไร
นี่เว้ย กูหามาแล้ว นี่เพลงนี้
พูดไม่ค่อยเก่ง
ใช่ AB Normal เข้ากับกูเลยเว้ย
อ่า ได้ งั้น เอาเลยแล้วกัน
เออเออเออเล่นไงวะ
มาเอากีตาร์ไปลองก่อนเลย
อ้าว
แล้วเดี๋ยวกูจะบอกว่าอะไรเป็นอะไรยังไง
แล้วกูจะเล่นเป็นไหมอะ
เป็นไงเดี๋ยวกูอธิบายก่อนไงแบบป้าบเดียวอะรู้เรื่องชัวร์มึงอะ
ภาพเดียวรู้เรื่องเลยเหรอ
เออกูสอนป้าบเดียวจบ เออ
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นก่อน
เชี่ยเมื่อกี้ feel แม่งมาแล้วว่ะ
เพราะว่า เออกูเข้าใจเว้ยตอนกูเริ่มก็อย่างนี้เลยมาแบบมึงเลย
เออใช่แล้วอะมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ้าว
กูว่าเดี๋ยว
เชี่ยเมื่อกี้กำลัง feel เลยอะ
เออกูเข้าใจเว้ย กูว่าแม่ง
เออ
หนัก
เออเอออ่ะมึงเล่นกูดูนะ
อ่ะ มึงดูนะเนี่ยคอร์ด
เออเออ
ดูคอร์ดเลย
อ่ะมึง
เออ ดูกู
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ จิตใจบางคนที่เหม่อ เพราะคิดถึงเธอ แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ แต่ใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉันรักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยให้เพลอให้รักเธอข้างเดียว
ไอ้เหี้ย กูว่ากูไม่คิดนะว่ากูเล่นได้
เฮ้ยของพวกนี้มันฝึกกันได้อยู่แล้ว
เฮ้ยอิง
ฮะ
มานี่เชี่ยแสงแม่งสวยว่ะ
ไหนเออ
เนี่ย เฮ้ยนั่งก่อนนั่งก่อน
ได้ได้
โอ้ย เหนื่อยชิบหาย นี่อีกแป๊บเดียวแม่งก็จบแล้วนี่หว่า
เออนั่นน่ะดิ
ไวเนาะ
ไวชิบหายเวลาแม่งผ่านไปโคตรไวเลย
เออดินี่เราเป็นเพื่อนมากี่ปีวะเนี่ย
โห มึงแม่งตั้งแต่นู้นน่ะสมัยอนุบาลละมั้ง
เหี้ย
นานละ
กูยังจำตอนนั้นได้อยู่เลยที่เราหนีครูไปอยู่ตรงในกรงนกอ่ะ
ไอ้เชี่ยแม่งไม่ไหวจริง
เหี้ยไก่แม่งขี้ใส่หลังกูสัตว์เอ้ย
โห มึงอ่ะพาเข้าไปมึงนำเข้าไปก่อนเลย
แล้วรอดปะล่ะ
รอดรอดโอเคครั้งนี้มึงแม่งเจ๋งเจ๋งรอด
เออ เออ ว่าแต่แบบ เดี๋ยวมึงจะไปเอ็นที่ไหนวะ
เล่นเหรอ
อืม
กูก็ไม่รู้ว่ะ
เอ้า
แล้วมึงอ่ะ
เดี๋ยวกูจะไปเรียนกูอยากเรียน film อ่ะอยากถ่ายภาพยนตร์ถ่ายหนังอ่ะเออไปกับกูวะ
ภาพยนตร์ แล้วกูไปทำอะไรได้วะ
เอ้ามึงก็ไปถ่ายหนังไปเรียนเดี๋ยวมันก็ทำได้เดี๋ยวมึงไปเล่นกีตาร์ด้วยไปไปเล่นเป็นแบบเพลงประกอบละครอ่ะเพลงประกอบหนังอ่ะ
เออได้
เออไปกูดิ
เนี่ย
ดีนะเว้ยจะได้แบบคบกันต่อไปอีก
เออ เออ ไอมีน
อืม
กูขออะไรมึงอย่างหนึงได้ปะวะ
อะไรวะ
ถ้าเกิดต่อไปอ่ะกูไม่ได้อยู่กับมึงอ่ะ เออมึง อย่า ล้มเลิกความตั้งใจในการ ทำหนังนะเว้ย
เอ้ยมึงพูดเฮียอะไรเนี่ย
เออเธอแต่ว่าแบบ เออมึงทำให้มันสำเร็จอะทำฝันมึงให้มัน สำเร็จให้ได้อะ
อ่ะแล้วมึงไม่ไปกับกูเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเผื่อไงเผื่อไว้
โอ้ไม่มีเผื่อแล้วไปกูไปเนี่ยกลับบ้านกูก่อนเลย
เออ
ไปไป
เออ
ฮัลโหลเฮ้ยอิงโทรมาช้าวันเนี้ย ฮะ อะไรนะครับ ครับ
วันคืนที่เนิ่นนาน ที่มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา ว่าเราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีเราและนายเสมอ
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย
จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน
คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
มีบางคำที่อยาก บอกกับเธอ ใจบางคนที่เหม่อ พอคิดถึง เธอ และไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง และไม่รู้ว่าเธอจะรังเกียจไหม ยังเดาใจไม่ถูก อยากจะรู้ จะใครคนหนึ่งรักเธอ หมดทั้งหัวใจ อยากให้เขาคนนั้นทำอะไร เพื่อให้เธอได้พอเข้าใจว่าฉัน รักเธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ถ้ารู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเ
เก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเพื่อ เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมด ใจ จะรู้ว่าชอบอะไร จะ หา พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเธอ อย่าปล่อยเธอ ให้ฉันรักเธอ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รักหมดใจ เธอรู้ว่าชอบอะไร จะ หาให้เธอ พูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอ อย่าปล่อยเพลอให้รักเธอข้างเดียว อย่าปล่อยเพลอให้ฉันรักเธอข้างเดียว